เดี๋ยววันนี้จะเอากลับไปจอดคู่กับ อาร์ สามสิบสี่ เลยแผ่นเปิดสองตัวตรงนี้ซ้ายขวา
มันคืออะไร ไม่ไอ้นี่คืออะไรฮะ มันคืออะไรฮะเป็นอะไรมากวะมึงเป็นไร ดูดูแล้วนะ ดูแล้วกูไม่น่ามีตังค์ซื้อ ต้องขายรถขายบ้านขายตัวมาซื้อ
เขาดูแลรถดีดีอุ้ย
อุ้ยคุณโด่งหลับปะเนี่ยอ๋อไม่ได้หลับ ผมกำลังนึกอยู่ว่า อ๋อ
โอ้ยโคตรชอบเลยอะ
ขนาดนั้นเลย
Ultimate Film ฟิล์มติดรถยนต์คุณภาพสูง The best quality ceramic film สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้เวลามารับน้องเขียวกลับบ้านแล้วนะฮะ หลังจากที่เราออกรถใหม่วันนั้น ยี่สิบสาม สิงหา แต่ว่าก็ไม่ได้เอากลับบ้านไปเนาะ พอดีที่ร้านพี่ต้นเนี่ยทำตัวของห้องแรปใหม่เลย ก็เลยมันรกวุ่นวายมากเสร็จไม่ทัน ก็เลยฝากไว้นี่ก็ประมาณ สอง อาทิตย์กว่านะฮะ วันนี้เลยได้มาเอาคันนี้กลับบ้าน นัดอเล็กซ์มาด้วยนะฮะ รออยู่ข้างใน มองเข้าไปมันกำลัง config Temerario เดี๋ยวเข้าไปทักทายก่อนดีกว่า ไม่ใช่อะไร ระหว่างมีคันนี้อาทิตย์ก่อนไปได้ อาร์ สามสิบสี่ มาอีก เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะเอากลับไปจอดคู่กับ อาร์ สามสิบสี่ แล้วไปดูว่าคนละทรงแล้วเป็นยังไงนะฮะ ฮะ Temerario สีแดง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับพี่ นั่งเลย ต่อไปให้เรียกว่าอเล็ก Temerario อันนี้อันนี้แนะนำพี่ก๊อฟด้วยนะฮะ ในในกลุ่มสวัสดีครับพี่ กับน้องพี่ก๊อฟนะฮะ อ่า กลายเป็นคลิปอเล็ก config เลยไหม
ครับ ไม่ผมเนียนๆไปเนียนๆเนียนๆรอราคายังไม่ออกเลย
จองเลยไหม จองเลยไหม
ถ้าเกินถ้าเกินแปดล้านผมไม่เอา
เหรอ ฮะ
ถ้าเกินแปดล้านไม่เอา
เปิดเปิดแปดล้าน แปดหลัก พับจอเลยอะกล้อง กล้องพับต่อหน้ามาเลย เออ
ฟูไฮ
อ่ะเดี๋ยวรอมัน config ไปก่อน เดี๋ยวไปเดินดูเล่นรอ ตอนนี้เขามีรถ pre-owned นะกำลังจะจัดงานนะครับ ปลายเดือนนี้ ชื่องานว่า Selezione ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่วันนะฮะ เอารถอย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยเป็น used car ของ Lamborghini นะ Performante ล้อทอง หรือเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี ขับสอง ราคาก็พร้อมจบเลยนะ เห็นเขาบอกมา ฝั่งด้านนู้นนะฮะ ตัวโหด เอส วี เจ Roadster โอ้โห สีขาวด้วยอะ Roadster เปิดประทุนได้ สวยมาก คาร์บอนนี่แผงประตูคาร์บอนหมดเลย อย่างเงี้ยเป็น Huracan Evo ขับสี่ คันนี้สีสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ล้อเป็นแบบล้อ forged นะ ตัวนี้ลายเป็น hexagon ข้างในสวยมาก เปิดประทุนชอบแบบเนี้ย ด้านนู้นยังมีอีกหลายคันเลย เขาบอกว่าในงานเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คันนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้อีกทีนะ แต่วันเนี้ยเน้นที่รถเราก่อน เฮ้ย เอส ที โอ ก็มี ลายนี้สีนี้สวยอะสีนี้เป็นสีด้านเลยนะ เป็นสีด้านเลยนะ แล้วก็ตัดกับคาร์บอนด้านด้วย สวยครับ เป็นลุคทหารดิ สวยมาก มิสเตอร์ Temerario สรุปได้สีแดงใช่ไหม
สีแดงครับ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแม่งไม่ปฏิเสธเลยเว้ย
ไม่คือจริงๆอยากคือกดไว้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งราคาจะออก
ราคาจะออก
พอราคาออกมาเราก็จะได้พิจารณาว่าเรามีกำลังซื้อไหวไหมก็มาอยู่ที่รถใหม่พี่ต้น
ครับ
Huracan Performante ขายแล้วคันก่อนขายเพื่ออะไรครับมันก็เหมือนเหมือนกันไม่ใช่หรอ
Spyder ด้วยดิ มันอย่างนี้ครับอเล็กอยากได้ตัวเปิดประทุนด้วย
อยากได้รถเปิดประทุนเพราะว่าหัวชอบชนหลังคา
อ่า ก็เลย
เหรอสูงมากก็เลยหัวชน
จะได้เปิดขับกลับบ้านเออ
อ๋ออยากได้รถเปิดประทุนเห็นไอ้อ๋อเห็นไอ้นี่แน่เลยไอ้คนหล่อๆที่มันขับสี่แปดแปดใช่ไหม
ถูกถูก เออสมัยก่อนอ่ะไอ้ฝรั่ง
ตอนนั้นใช่ไหมเห็นมันเห็นมันเปิดประทุนไอ้ฝรั่ง
ไอ้ฝรั่งที่มันขับเร็วๆอ่ะ
ลูกครึ่ง ก็ขับเร็วๆเออเร็วกับเร็วไม่ต่างกัน
เร็วๆเออนั่นแหละ
อ๋อก็เลยอยากได้เปิดประทุนบ้าง
อ่าใช่เออ
อ๋อ ก็เลยได้มาเป็น
ตัวนี้
Huracan Performante Spyder
ใช่ Spyder
ชื่อยาวเหมือนกันนะพี่นะ
ก็มันมีดีกรีอะฮะ
แล้วรู้สึกว่ามัน limited ด้วยใช่ไหมคันนี้
ใช่
มีกี่คันในไทยครับเนี่ย
ถ้าเรเนโซ่นำเข้ามีสองคัน
เรนาโซที่เป็นเปิดประทุน
เฮ้ย และวันนี้มาจอดอยู่ตรงนี้คันหนึ่งไปดูดูดู
หมายถึงคันรุ่นเดียวกันเหรอ
นี่นี่ไปดูใช่
อ๋อ
เนี่ย
เฮ้ยเขาสวยกว่าของคุณหรือเปล่า
เหมือนเลยไหมเฮ้ยโอ้โหไม่เราไม่เราจะไม่บอกว่าอะไรสวยกว่าอะไร
อ่าแต่อันนี้ขาวกว่าแน่นอน
แต่เรา อันนี้ขาวกว่าแน่นอนใช่แต่อันนี้เขามากับชุดคาร์บอนน่าจะแต่งเพิ่มแปะเพิ่มเข้ามา
ไม่เป็นไรอันนี้พี่ต้นทำได้ เอ ที แอล ช่วยคุณได้
เอ ที แอล ช่วยได้
อืม
แล้วพอเป็น Spyder หลังคามันดำมันก็ตัด two-tone เห็นไหม
อืมอืมไล่เรียงให้ฟังหน่อยสิว่ามันอยู่ใน
อ๋อ
ช่วงไหน
ช่วงไหนใช่ไหม
Huracan ตัวแรกเนี่ยคือ
สองพันสิบสี่ แอลพี
สองพันสิบสี่ แอล พี หกหนึ่งศูนย์คือตัวที่ท่ออยู่ข้างล่างใช่ไหม
หกหนึ่งศูนย์ อ่าท่อคู่กระจายซ้ายขวาอ่าไล่มาก็จะเป็นแอลพี
อ่า แล้วก็
ห้าเจ็ดศูนย์ ขับสองขีดสอง
อ่าแล้วก็ขับสองมา
ขับสองมาอ่า
อ่าฮะ
พอขับสองมาเสร็จก็จะมาเป็นตัวนี้
อ๋อแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือน lightweight
Lightweight
ของพวกนั้น
Final Lightweight ของตัวแรก
อ่า
แต่ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นหกหนึ่งศูนย์ไงหกร้อยสิบม้า
อืม
แต่ตัวเนี้ยพอเป็นตัวเนี้ยเลยเขาก็ปรับขึ้นมาเป็น
หกร้อยสี่สิบอืม
หกสี่ศูนย์ซึ่งก็คือเท่ากับตัว Huracan Evo
ก็อ๋อก็คือพวก
ปัจจุบัน
Huracan เนี่ยอย่างเช่นหกสี่ศูนย์ขีดสี่เนี่ยหกสี่ศูนย์ก็คือแรงม้า
อืม ใช่
สี่ก็คือการขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อใช่
อ่า
จริงๆแล้วถ้าเป็นขับสี่ของ Huracan Evo ก็คือหกร้อยสี่สิบถ้าเป็นขับสองของ
อืม อ่าฮะ
Huracan
Evo
Evo คือ อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยหกร้อยสิบนะมันก็จะ
อาร์ ดับเบิลยู ดี หกร้อยสิบ อื ม
ทอนม้าลงเพราะว่าขับสองไง
อืมอ๋อ
แต่ว่าของ
แล้วอีเทคนิก้าก็กลายเป็น
e-Tecnica เนี่ยใหม่ขึ้น
หกสี่ศูนย์ขีดสอง
ใช่เพราะ Tecnica หกร้อยสี่สิบม้าขับสอง
อื
ก็จะเป็น Final จริงๆก่อน
ม
Tecnica เข้ามาตัวนี้นี่นี่
ไอซี โอ ตัว lightweight ตัวนี้
อ่า เอส ซี โอ Sideways ตัวนี้ใช่
อันนี้ก็หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์ขีดสองเหมือนกันใช่ก่อน Tecnica คือตัวนี้
ใช่ไหมขับสองเหมือนกัน แต่เขาน่าจะต้องเบากว่าเทคนิก้าน้ำหนักรถ
จริงๆไม่ได้เบากว่ามากเพราะว่าเขาเป็น wide body
อื
เห็นไหมตัวนี้เขาจะวายกว่า
ตัวนี้จะเป็นแบบ track focus
ใช่เอาตรงๆเลยตัวนี้เป็น
อ่าฮะ
track focus ของ Gen สอง ของ Huracan
ของ Evo
ของ Evo ใช่ตัวนี้เป็น
อ่าโอเคเข้าใจ
track focus ของ Gen แรก
Gen หนึ่งอ่า
อ่าตัวนี้ได้ Magneto มาแล้วซึ่ง Huracan ปกติไม่มีแต่พอเป็น
อืม อืมอืมอืม
Huracan Evo มี
Magneto คือ
ก็ช่วงล่างปรับแข็งอ่อนได้
อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติ
อ่าเผื่อไว้เวลาไปลง
ใช่
track เวลาเลี้ยวเวลาอะไรเนี้ยมันจะปรับแข็งอ่อนได้ตามสภาพถนน
ใช่ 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 gen เนี้ยสามารถเลือก Magneto เป็น option อยู่ในนี้นี่คือ by config ตอนที่ออกมา
อื
อ่าวันนี้เอามาดู
มตัวละครลับตัวละครลับ
แล้วเรามีตัวละครลับอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ฮะ
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
แอบดูหน่อยดีกว่า
Revento คันที่สองของประเทศไทย
เขาจะว่าเราไหมถ้าเราทำไม่รู้เรื่องแล้วก็เปิดไม่ไม่รู้ว่าล็อกไม่ล็อกไม่รู้ว่าเปิดตรงไหน
นี่ไงปุ่มตรงนี้ ล็อกอยู่ อ้าวเปิดได้เหรอ
อืมเปิดไม่เป็น
เปิดไงวะ
ว้า มานี่มานี่หนูหนูหนูไปเล่นตรงนู้น ไปไป
อ๋อ
หนูไปเล่นตรงนู้น
โอเคมันมีข้างในกูก็ปลดกูอยู่ตรงนี้แหละอันนี้มันเป็นกดล็อกแต่พอเปิดประตูงี้แม่งสุดเลยว่ะ
โถ่เอ้ย จริงเอาไปทำดิรถพี่อะ
ฮะ
เอาไปทำประตูแบบเนี้ย
เอางั้นเลยเหรอเทคนิคการทำให้ดูก่อนได้ไหม
แต่เนี้ยเฟียวนะ
โอ้โหนี่เห็นชัดเลยอ่ะดูดิ
มันโชว์เลยอะจับได้เลย
แล้วแล้วไหมต่อไปมีรุ่นพิเศษ
อะไรอีกอะ
ฝาทอง
เออผมว่าจริงผมว่าอาจจะมี
ต่อไปพอเป็นรุ่นพิเศษโชว์ทอง
ใช่แบบ lightweight อะไรเงี้ย
อ่ะ เดาเลยแล้วก็อย่างมากก็
ใช่ เพราะมันทองมาสองรุ่นแล้วนะ เอส ซี โอก็ทองใช่ไหม
เออ ใช่ตัว lightweight สีทองนี่กันชนท้ายคือ diffuser อ่ะ
เออ อืม อีกอย่างเดียวนะที่ยังคาใจอยู่คือ wing ผมว่าถ้าแบบมันมีอันที่มันมาฮือมากว่านี้
ใหญ่ ใช่
มันจะเข้ากับรถมากต้องแบบใหญ่ขึ้นมาเลยอ่ะเนี่ย feel เอสซีโอเลยอ่ะ
อ๋อ ก็ก็อาจจะเป็น สองชั้น
ใช่เป็นไม่ได้พี่
สองชั้น
มันต้องพันม้าเนาะมันก็ต้องแบบเอาอยู่อะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
ดูดูแล้วนะดูแล้วกูไม่น่ามีตังค์ซื้อ
ช่องแอร์ <laughs> ช่อง aero มันเยอะมาก
อืมสวยว่ะ
สวยสุดๆ
ต้องขายรถขายบ้านขายตัวมาซื้อยังไม่พอเลยต้องขาย เอ ที แอล ด้วย
ไปนี่นี่เห็นไหมอเล็ก
ขายธุรกิจ นะ ซื้อเลโวโต้
ชีวิตจะต้องขายขนาดนั้นจะออกทำไมวะท่อบนแล้ว
ใช่ท่อบน
ถ้าเป็นตัวเก่าก็ท่ออยู่ล่างตรงนี้
อืมอืมใช่ใช่
อยู่ล่างตรงนี้นะ แต่อันนี้เขาใส่คาร์บอนโหดมาก
เนอะ
รุ่นเดียวที่มีไฟ เอฟ วัน ตรงนี้เฮ้ยรถเรามีปะวะ
เอาแล้ว
มีปะ
คือเวลาเบรกกระแทกเบรกหนักๆใช่ไหม
มี ติดปะวะ
ผมว่าน่าจะต้องติดนะ
เดี๋ยวลองเบรกลองเบรกดูดิ
เดี๋ยวไปลองดู
แล้วตอนเบรกมันขึ้นไหมไฟเบรกติดปกติไหม
ก็ค้างปกติ อ่ะไฟเบรก
แต่ไฟ เอฟ วัน ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
สามสิบหกล้านใช่รวม option แล้ว
นี่มันแพงอี magneto นี่แหละอีเจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยเออ
ใช่ไงเนี่ยมันจะมี option ที่เป็น lifting system magneto
เห็นแพงๆเลยอ่ะ lifting
ก็คือ lifting ก็คือยกสูงต่ำแล้วก็เป็น magneto ที่อยู่ในโช้คสี่ต้น
อ่า
ล้ออ่าล้อห้าแสนเจ็ดคาลิปเปอร์เขียวมีฮะ
คาลิปเปอร์แสนสาม
มีแสนสามเปลี่ยนสี
อืมไม่แล้วก็มีไอ้พวกดำเงาเนี่ย
ดำเงาอ่ะก็คือ
ไอ้ดำเงาก็
คือถามทางศูนย์ไปแล้ว
สไตล์แพ็ค
ตอนนั้นน่ะจะไม่มีคาร์บอนรอบคันมีแค่ดำเงา
อืม อื
ซึ่งคันนี้มีออปชั่นดำเงาด้วย
ม สามแสนกว่าบาท
สามแสนกว่า แต่เนี่ยเอกลักษณ์ของ Performante ก็คือลายนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็เขียนว่า Performante ตรงนี้ใช่นี่คือ
ธงชาติเนาะอันนี้ธงชาติอะไรนะสเปน
ธงชาติอิตาลี
อ๋ออิตาลีโทษ
อิตาลีตรงนี้น่าจะเป็นออปชันที่เป็นคาร์บอน
อะไรครับฟอร์ชเนี่ยเหรอ
ลาย forged carbon นะเขียนนะ
เฮ้ยไอ้ฟอร์ชนี่มันมันมารุ่นนี้รุ่นแรกปะ
ใช่
ใช่ไหม
รุ่นแรกและรุ่นเดียวด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
ที่มี forged carbon ของ
ใช่
Lambo
ใช่ครับ
แล้วหลังจากที่รุ่นนี้ออกไปเนี่ยดังเลย
ฟอร์ดดังแล้วก็ไม่ทำขาย
แล้วก็ไม่ทำขายด้วยดีมาก
ดี
งงว่างงชิบหายเฮ้ยมีลำโพงด้วยนะ
แลมโบ เซนโซนัม
สี่แสนกว่าบาท
ลำโพงออปชั่น
กล้องหลังสี่แสน
กล้องหลัง ตอนนี้สี่แสนกล้องหลัง
แล้วก็เซ็นเซอร์จอดรถ
เอ แอล เอ ทำยังไง
ระบบ
อยู่ตรงนี้
ระบบชื่ออะไรชื่อเต็ม
ไดนามิก้าเอ้ย ไม่ใช่
มันไม่มีตัวดี อ่ะอันนี้ fix ใช่ไหมแต่ เอ แอล เอ ตัวล่างมันจะเปิดปิดได้ใช่ไหม
เอแอลเอ
ตัวที่อยู่ใต้รถไง
ตรงอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้
อ่ารู้สึกมันจะมีแค่ในรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ มันก็จะมีรุ่นนี้แล้วก็อยู่ใน เอส วี เจ ด้วย
อาโอเค
อ่่าเพราะว่า
มันมันคืออะไรพี่ต้นไหนอธิบายสิ
มันจะมีแผ่นเปิดสองตัวตรงนี้ ซ้ายขวา
มันคืออะไรไม่ไอ้นี่คืออะไรฮะมันคืออะไรฮะเป็นอะไรมากวะมึงเป็นอะไร ไปยี่คิว
มันก็จะมีลมเข้ามาในตรงนี้
อ่าลม ลมมันก็จะแง้นไอ้ไม่ใช่ ลมมันก็จะโฟลว์
อ่า แล้วมันก็มันก็จะมีลมบางส่วนที่เขาเปิดให้มันกดหน้าลงไป
ครับ อ๋อเพื่อไม่ให้รถลอย
ใช่เพื่อให้มันลมวิ่งข้างล่างให้มันจะดูด เวลาเข้าโค้งซ้ายเงี้ยรถต้องการแรงกด
อ๋อมันก็จะเปิดแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อ่ามันก็เปิดช่วยให้กดฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งปล่อยไม่กด
โอ้มันล้ำเหมือนกันนะนี่ขนาดรถยี่สิบปีแล้วมันยังแบบล้ำขนาดเนี้ย
อ่าแน่นอน รถคันนี้มันทำเวลาในสนามนูร์เบิร์กริงครั้งหนึ่งมันเคยได้เร็วที่สุด แต่มันไม่ใช่ตัว Spyder หกนาทีห้าสิบสองถ้าจำไม่ผิดนะหกนาทีกว่าๆนะฮะ
เหรออ๋อมัน อืมอ๋อก็เคยไปตอกเวลาแล้ว
เคยไปต่อเวลาแล้ว
เคยได้สถิติที่นั่น
ใช่ เฮ้ยจะเปิดฝาหลังดูหน่อยดีกว่าเนาะ เสียดายนะไม่เห็นเครื่องสีทอง
ใช่มัน
หรือให้เปิดเลยป่ะครับ
ยิงทรายมาอันนี้เดี๋ยวเวลาจอดก็ต้องเปิดไว้
ร้อน
เหมือนหมอปอไงหมอปอชอบเปิด
อ๋อเปิดบอกปอเปิด
ไม่ใช่จอดไหนไปที่ไหนก็เปิด
อ๋อปอเปิดด้วยเหรอวะ เขาดูแลรถดีดีอุ้ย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 เขาดูแลรถดี
อ้าวราคาตกแล้ว
นะ
โอ้ยตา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 ย
โอ้โหลำบากจังเลย ชีวิต
ขับรถตู้ดีกว่าไหม
อ๋อ มันต้องกดค้าง ให้ดูอะไรดิ นี่นี่ตรงนี้เป็นคาร์บอนเลยเล็ก เอา นี่เป็นคาร์บอนทั้งงานเลยดูดิ
อ๋อนี่เหรอ
เออ
อ๋อนี่วิ่งหลังเหรอเนี่ยอ๋อเวลาเบรกใช่ไหมโอ้ยโคตรล้ำเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเปลี่ยนหลังใหม่เลย
เราต้องวิ่งไปเก็บด้วยไหมเนี่ย
เออ เบรกได้ทีเดียว
เออ
สิ่งที่มันแตกต่างก็คือว่าเนี่ยตัวพื้นเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นเหมือน เอส ที โอ มันก็จะไม่ลื่นเหมือนอลูมิเนียมแล้วเหมือนเป็นกระดาษทรายอ่ะ
อ๋อไฮโซมากเลย
ไฮโซไหม ไอตัวนี้ปกติเป็นสีเงิน
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นสี dark chrome อย่างเงี้ยแล้วก็เซนโซนัมก็คือเครื่องเสียงเขียนอยู่ตรงนี้ จะมีเพิ่มตรงนี้เห็นไหมแล้วมันก็จะเป็น Alcantara หมดเลยไงเอาหัวหมอนประมาณแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง อืม laser engraving นะครับมันสี่แสนกว่าบาท
โอ้สี่แสนกว่าลายนี้
ไม่กดถึงไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไล่ recap ให้
หมดแล้วกันขโมยนี่ร้องปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
มีอะไรเติม
แต่ถ้าไม่ซื้อเพิ่มร้องแป๊บแป๊บ
ไม่ไม่ไม่ มันป้าอา
อ่าร้องคนละเสียง
อย่าลืมอันนี้มันจะเป็นยุคที่มีไฟล์ใช้
อ๋อยี่สิบยี่สิบปีที่แล้ว
มีแผ่นซีดีอยู่
ไม่
อ๋อไม่ถึงไม่ถึง
มันคลาสสิก มันยังมีความคลาสสิกอยู่
ยี่สิบยี่สิบปีแล้วคันนี้อย่างหนึ่งที่ควรจะมี
อ๋อ กูว่าแล้วเห็นมันชี้ไป คันนี้ไม่มีที่วางแก้วอ่ะ
จริงเหรอ
มัน lightweight ไง
อ๋อ
กูโดนแม่ออยด่าแล้ว เริ่มเพิ่งรู้วันนี้แหละ
ตายแล้ว
ซื้อรถไม่ได้ดูที่วางแก้ว
ต้องขายแล้วแหละ
ขายเหรอ
ผมให้ยี่สิบเลยก็ได้
ไม่ได้
แต่ขอ อาร์ สามสี่ด้วยเออคุณโด่งหลับปะเนี่ยอ๋อไม่ได้หลับอ๋อเขานึกอยู่
option ไหนเก็บตังค์กูไปบ้างวะเนี่ย ไม่รู้ด้วย
ตอนนั้น
คันนี้ไม่ได้ config คันนี้เป็นรถสต็อก มันก็เป็นรถที่เขามีอยู่แล้วอะ
อ๋อ
เพื่อที่ dealer ที่เพิ่งเปิดใหม่อะมีรถขายได้เลย
อืม เฮ้ย อเล็กเพิ่งเห็น scuff plate
อะ
มองดู scuff plate แม่งเป็นลายคาร์บอนหินอ่อน
อันไหน
ที่อยู่ในตัวหนังสืออะ
โอ้ยคอกูก็เดี้ยง
ไปดูด้านนู้นดิ
อ๋อ
เฮ้ยนี่เจ๋ง
ใช่เหรอ
ใช่ดู
อ๋อเออใช่ใช่ใช่มันเป็นฟอร์สอ่ะ
คิดถูกยังเลยที่ซื้อคันนี้เนี่ยน่าโคตรดีใจเลยอะ
ถ้าลายฟอร์สนี่คือมีแค่รุ่นนี้เท่านั้น
อ๋อ อะไร
เทคนิก้าเป็นคาร์บอน พูดลอยๆ
เปลี่ยนวาเลริโอ
ปิดเลยครับ
แม่ทำไมเฮ้ย ไอ้นี่นี่ ดูมาจนถึงตรงนี้ถ้าใครที่มีรถใหม่ต้องการที่จะเคลือบแก้วติดฟิล์มใสกันรอย ฟิล์มกรองแสง ฟิล์มเปลี่ยนสีรถยนต์สามารถเข้ามาใช้บริการที่ร้านของผม Auto Lift Tech ตั้งอยู่ที่ถนนแฮปปี้แลนด์เรามีฟิล์มจากแบรนด์ชั้นนำให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ สามารถติดต่อเข้ามาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยครับ
พี่ตื่นเต้นเหรอ
โอ้ยครั้งแรก โคตรเท่อะเอ้า เฮียเฮียผมผมฟูแล้วว่ะ โอเคเฮ้ยหมดธรรมดาเงียบนะ <laughs> อะไรวะ
เดี๋ยวหัวฟู
เหรอ เบากว่า อุ้ยเสียง มาเต็มเลยว่ะ อุ้ยมันเบารู้สึกเบากว่าตัว Huracan นิดนึง เออ แม่งดันได้ใจเลยนะ หัวฟูหมด โหแม่งโคตรชอบเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลย ดูพี่จะชอบจริงอะ
เออ
ไปครับอธิบายสิความรู้สึก
มาแล้วอ่ะ อะ
ร้องไห้ปะเนี่ย ฮะ
ร้องไห้ปรากฏว่าตากล้องโรลลิ่งตามไม่ทัน
อืม
เออร้อย
นี่เราก็ให้ดูบรรยากาศเมืองกรุงเทพใช่
รถติด
สูงไปปะวะ ไม่หรอกเนาะเอา
เดี๋ยวคงมีคนถ่าย ได้ดีว่ะ
อะไรดี
อะกล้องรอบสามร้อยหกสิบ
เดี๋ยวผมต้องหมุนตามเนี่ยไม่ต้อง
อันนี้อันนี้ต้องบอกว่ากล้องสปอนมาจากพี่กิตนะครับ
อ๋อขอบคุณพี่กิตนะครับ
พี่กิตซื้อให้วันรับรถเนี่ย เออ
อ๋อเหรอพี่กิตเดี๋ยวผมรับรถขออันหนึ่งนะครับ
คนละ feel กับ จี ที อาร์ เลย
<laughs>
พอมันลาดปุ๊บมันก็เนี่ย เนี่ยคือตอนนี้อีกหน่อยนี่คือกูมองข้ามนี้ได้เอาไม่ต้องมองนี้ตอนนี้คือครึ่งสายตาเนี่ยมันโดน
นี่ก็ปรับเบาะลงไม่ได้เหรอ
มันโดนไอ้นี่บังไปครึ่งคือต้องประมาณนี้ฮะ
เออปรับเบาะลงไม่ได้เหรออ๋อเหรอ
สุดแล้ว นี่สุดแล้วเออ
เปลี่ยนเบาะเอาเบาะออกไหมนั่งพื้นอะ
ฮะ ฮะ
เอาเบาะออกนั่งพื้น
อุตส่าห์เสียตังค์มา feeling เป็นไงครับโอ้โหเห็นไหม
ปวดคอชิบหาย
แรงปวดคอ อยากได้สัมผัส feel นี้มานานแล้วแรงหัวฟูอ่ะ
ฟูดิเหี้ยเปิดประทุนมันก็
บอกว่ายางอ่ะ
เออ
มันหมดอายุใครมีสปอนเซอร์นะฮะ ก็เข้ามาหน่อยนะฮะ อันนี้ Pirelli Corsa นะครับ เป็นยางติดรถเลยอ่ะ คันนี้วิ่งน้อยนะฮะหมื่นโล เป็นตัว performance ของ Pirelli ด้วย
ยางคอซ่าแพงนะ
แพงไงครับ ก็เพราะฉะนั้นถ้าใครมีสปอนเซอร์นะฮะ
อืม คนละสีเนาะ
ฮะเป็นไง ได้ไหมคู่กันน้องใหม่ของเราสวยไหม
สวยมากเออ
สวยอ่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องรักนะฮะ แม้กระทั่งแบบไปผิดท่ากับเมียมาเนี่ย ก็ยังอุตส่าห์มาเป็นเพื่อนนะฮะฝากทางนี่นะฮะสนับสนุนอเล็กก็
พิงได้ไหมนี่ ขอสปอนเซอร์เป็นพวกสเปรย์คลายกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็ยาคลายกล้ามเนื้อ
เออ
ตอนนี้ต้องการมากเลย
ต้องการด่วน แล้วก็จะมีผลงานทาง Toyota One Make Race ใช่ไหม
ใช่ บุรีรัมย์ต่อ
อีกไม่กี่วันถึงแล้วนะ แต่ก็ไปรอเชียร์ที่เชียงใหม่เดี๋ยวพี่ต้นไปด้วย สนามที่เชียงใหม่ไปชมอเล็กแข่งลุ้นให้เขาได้
ที่หนึ่งสักที
ที่หนึ่งสักทีใช่แต่ฝีมือเขาได้อยู่แล้ว รับรอง วันนี้ผมกับอเล็กลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ